บ้านเก่าของอ๋อม อรรคพันธ์น้อยใจเป็นรุ่นพี่อยู่ช่อง 7 ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับเรื่องราวของอ๋อม อรรคพันธ์อายุเข้า 37 กันแล้วนะคะโผล่มีเจ้าตัวน้อยจริงหรือไม่ค่ะ สำหรับเรื่องราวนี้กำลังพูดถึงพระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง 7 ที่พิสูจน์ฝีไม้ลายมือให้ได้เห็นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยชีวิตของเขาก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงมาสักระยะแล้วผ่านการเล่นโฆษณาถ่ายแบบเล่น MV จนความหล่อเตะตาผู้ใหญ่และถูกเรียกให้มาชิมลางงานแสดงค่ะซึ่งงานละครเรื่องแรกของอ๋อมก็เป็นเพียงแค่แขกรับเชิญในละครเรื่องรักซ่อนแค้นที่ออกอากาศทางช่อง 3 ก่อนจะเริ่มบทเป็นตัวรองของค่ายโพลิพัทถูกผลักให้เป็นพระเอกเต็มตัวในเรื่องสาวใช้ไฮเทคค่ะแต่ก่อนที่อ๋อม อรรคพันธ์เองจะได้เป็นพระเอกเต็มตัวเคยเล่นบทรองในละครเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ละครเรื่องนี้ทำให้อ๋อมได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในปี 2553 ด้วย จากวันนั้นถึงวันนี้ 13 ปีแล้วบนถนนสายวงการบันเทิงเจ้าตัวเองก็เปลี่ยนไปไม่น้อยเลยค่ะงานนี้เจ้าตัวก็มาเปิดผ่านทางรายการว่าเป็นพี่ใหญ่ของช่อง 7 หลายคนเองของช่อง 7 แต่ต่างทยอยออกเป็นนักแสดงอิสระจะเหลือรุ่นพี่อยู่ในช่องแค่ไม่กี่คนต้องยอมรับว่ากับความปากแข็งและความซุ่มเงียบของพระเอกผิวเข้มอย่างอ๋อมเพราะจริงๆแล้วคบกับใครไม่เคยเปิดตัวยอมรับตามที่เป็นข่าวมาก่อนหน้ายอมรับว่าสาวที่กำลังซุ่มคบอยู่ก็คือเป็นแฟนสำหรับสาวมินเป็นนางเอกที่เคยร่วมงานกันกับหนุ่มอ๋อมเฉยในเรื่องบันไดดอกรักในปี 54 ต้องบอกเลยว่าเรื่องบันไดดอกรักนี่แหละค่ะทำให้หนุ่มอ๋อมเป็นพระยาเทครัวๆเลยเพราะในเรื่องนี้นางเอกนางร้าย อ๋อมตามคั่วกันสุดเลยจนมีข่าวเล็ดลอดมาว่าทั้ง3คน3สาวคอมเมนต์กันเพราะว่าเรื่องหนุ่มอ๋อมจนทั้ง3ต้องออกมาเคลียร์ว่าข่าวที่ออกมานั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงละค่ะสำหรับสาวแซมมี่เองก็ถูกโยงไปด้วยนะคะโดยพระเอกหนุ่มหล่ออย่างอ๋อมหลายคนก็ลุ้นให้เป็นคู่จริงกับคู่จิ้นแถมคนในกองก็ยังเมาส์กันกระชอนว่าหนุ่มอ๋อมขยันขายขนมจีบให้สาวแซมมี่อีกด้วยแต่งานนี้หนุ่มอ๋อมก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างใดนะคะก็คงต้องรอติดตามว่าจากข่าวนี้เนี่ยจริงหรือไม่ค่ะ